กายแท้วิญญาณยุทธเทพธิดา 949 ชั้น ความสามารถอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้พาไปดูกัน Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจันแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัพยุทธวิทยาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับกายแท้นิ่งน้องหลงนะครับ ตัวละครที่เรียกได้ว่าแบบมาครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตหรือว่ากายแท้เนี่ยก็เข้ามาในทีเดียวแบบเต็มที่เต็มกระหน่ำเลยนะครับสำหรับความสามารถของนิ่งหลงหลงหรือว่ากายแท้วิญญาณยุทธนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่จะได้ลองแปลแล้วนะ ดีครับ ถือว่าดีมากๆในการใช้ก็ใช้ไม่ยาก เน้นการ boost การ buff stack ที่ดีนะครับ เพราะว่าน้องเป็นตัว buff ที่มันจะเอามาแทนหน้าที่ของมังกรขาวได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีมังกรขาวเนี่ยตัวนี้ก็สามารถมาลงแทนได้เช่นเดียวกันนะ แต่หลายตัวละครในเกมนี้มันสามารถ adapt แทนที่ได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง กายแท้วิญญาณยุทธเทพธิดา 94 นะครับ เปิดใช้กายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยเป็นเวลา 2 รอบนะครับ หลังจากเราใช้งานกายแท้แล้วเนี่ยเมื่อวิญญาณจารย์สายช่วยเหลือของเราเนี่ยทำการ buff หรือว่าทำการใช้ทักษะวิญญาณที่ไม่สร้างความเสียหายครับ ทักษะวิญญาณที่ไม่สร้างความเสียหายคืออะไร ก็คือทักษะที่ใช้ไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามไม่โดนความเสียหายเลยครับ เช่นการ buff โล่ buff เร็วหรือว่าการ buff damage ต่างๆนะครับ จะทำให้ความเสียหายสุดท้ายเนี่ยของสายค้อนและสายปีกเพิ่มขึ้นถาวร 7% สูงสุด 5 stack นะครับ นั่นคือ 75 35 35% ครับสำหรับตั้งต้นของเขานะครับ เงื่อนไขการใช้ก็ง่ายดายครับ ใช้ทักษะวิญญาณที่ 4 หรือใช้ทักษะวิญญาณที่ 8 ก็สามารถใช้งานกายแท้วิญญาณยุทธแบบอัตโนมัติได้เลย เหมือนนาลีสมุทรเลยครับ เหมือนนาลีสมุทรเลย ระดับวงแหวนวิญญาณนะครับ 200,000 ปีเนี่ย stack ต่อ stack จะเป็น 8.5% นะครับ 10% ที่ 800,000 ปี แล้วก็ 12% ที่ 1,400,000 ปีนะครับ 12 5 60 หู 60% ถือว่าเพิ่ม damage ได้เยอะมากๆนะครับ ถือว่าเป็นถาวรด้วยนะสำหรับเปิดกายแท้ เวลาเล่นก็ง่ายๆครับ ใช้กายแท้หลงๆก่อนนะ แล้วก็ทำ stack ให้ครบ 60% ที่เหลือก็ทำ damage กันชิวๆสบายๆแล้วครับ ทางด้านของ skill ของกายแท้นะครับ แสงเทพเก้าสมบัตินะครับ เพิ่มพลังโจมตีสูงสุดให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ รวมถึงเลือด อัตราคิ ความเสียหายคิ พลังจิต แล้วก็ความเร็วเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 40% เป็นระยะเวลา 1 รอบครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ถ้า buff ในจังหวะที่เสือจะบันทึก damage ได้เนี่ยถือว่าดีเลย เพราะว่าเพิ่มทุกอย่าง 40% นะครับ แล้วก็ 600,000 ปีนะครับ ระยะเวลาของเขตแดนเพิ่มขึ้น 2 รอบนะครับ หลังจากใช้กายแท้นี้1,200,000 ปีนะครับ หลังจากใช้กายแท้นะครับ ผู้ที่ได้รับพรของกายแท้อยู่จะได้รับพรเพิ่มขึ้น1 stack 200,000 ปี อัตราคุณสมบัติที่เพิ่มให้จะเพิ่มขึ้นเป็น 100% ครับ ตอนแรกที่เพิ่ม 40% เนี่ย จะเปลี่ยนเป็น 100% เลยหู ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากๆครับ ออร่าแห่งกายแท้นะครับ เทพธิดา9สี เมื่อเปิดใช้กายแท้นะครับ สายคอและสายปีกเนี่ยจะได้รับพรของแสงศักดิ์สิทธิ์หรือการปกป้องจากสวรรค์เนี่ย คุณสมบัติที่ได้จะเพิ่มขึ้น 20% ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเล่นสายดอกไม้หรือว่าสายกิเลนนะครับ สายดอกไม้ก็ได้รับพร สายกิเลนก็ได้รับการปกป้องจาก สวรรค์นั่นเองนะครับ 800,000 ปีนะครับ หลังจากเปิดใช้กายแท้แล้วเนี่ยความเสียหายสุดท้ายนะครับที่เกิดจากกายแท้เพิ่มขึ้น 100% หลังจากที่กายแท้อื่นๆนั้นได้เปิดขึ้นมานะครับ อารมณ์คล้ายๆโซ7ครับ ที่กายแท้ตัวเองเปิดแล้วหนุนกายแท้ตัวอื่นที่เปิดขึ้น ในสนามนั่นเองนะครับ แล้วก็ 2 ล้านปีนะครับ คุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นของกายแท้ที่เปิดหลังจากหลงๆนะครับ จะเป็น 200% ครับ ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ใช้ไม่ยากนะ ใช้ไม่ยากใช้ง่าย นี่จานเปิด 2 ดาวแดงให้เลยนะ ยอมใช้เศษต่างๆให้กับน้องๆทุกคนเลยนะครับ ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ไปลุยกัน ในการเล่นต่างๆเนี่ยเราเนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะครับ เพราะว่า เว้ยเหมือนจะเป็นหวัดว่ะทุกคนโทษทีนะ แบบมันดูคัดจมูก
人恐惧的梦魇。
อ่ะถ้าสมมติว่าเราจะให้เปิดได้เลยครับ เขตแดนเทพธิดา9สีครับ แล้วเราก็จะใช้งานกายแท้ขึ้นมาเลย โอ้โห กายแท้แบบน่ารักมากครับ เป็นหอแก้ว9สมบัตินะครับ เมื่อเปิดกายแท้ขึ้นมาเห็นไหมระยะเวลาเขตแดนเพิ่มเป็น 12 รอบ ซึ่งปกติมันจะได้แค่ 10 รอบครับ แล้วเราก็บัฟแบบ
琉璃幻彩，
ตุ้มขึ้นมานะครับ
神光琉璃，
กายแท้ก็
涤荡尘埃。
บัฟเพิ่มขึ้นให้อีกครับ เห็นไหมเขตแดนเป็น 14 รอบ โอ้โห แล้วเราก็ใช้งานเขตแดนโดยที่ การอัพ skill ต่างๆของเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ใช่เขตแดนนะนี่ครับ ปุ๊บกด
荣明。
skill ต่างๆที่ไม่ใช่ปุ๊บมันจะเพิ่มเขตแดนเพิ่มขึ้นรวมถึง stack ที่ให้กับเพื่อนร่วมทีม ตอนนี้เป็น3 stack ตีเลยครับ ดอกเดียวเคี้ยวโปเต้ครับ นานๆทีจะเจอ กายแท้วิญญาณยุทธที่ ออร่าแห่งกายแท้รวมถึง skill ต่างๆมันเป็น buff แบบ 100% อ่ะ คือ buff จริงๆอะครับ buff แบบ buff จริงๆอะ buff แบบไม่สร้างความเสียหายเลยครับ มันทำให้เขตแดนคงอยู่เยอะมากๆนะครับ อ่ะนี่ อันนี้เราก็เกิดมา buff เฉยๆครับ เขตแดนเทพธิดา9สีครับ
万顷，
โอ้โคตรสวยครับ
九宝琉璃台之身。
แล้วก็งานเปิดใช้งานกายแท้วิญญาณยุทธ แล้วเราก็ buff ครับ
小瞧我，
นี่
是你最大的错误。
buff ต่างๆเพิ่มขึ้นแล้ว นี่เห็นปะ กายแท้ก็ยัง buff เพิ่มให้อีกครับ อันนี้ นี่ครับ แล้วก็ ลุยเลย เสือที่ได้รับพรเต็มครับ ไอสัตว์วิญญาณนี้มันค่อนข้างอึดนะครับ จะเลยเอามาลองได้ เห็นปะ มันอึดมากๆครับ นี่ มันเก็บได้สูงสุดถึง5 stack เลยนะครับ แล้วก็ ต้องรีบครับต้องรีบเอ้าจานใช้นารีด้วยเนี่ย จะลืมเอานารีออก ให้กับหลงหลงครับ ให้หลงหลงมา buff แล้วอีกครับ
琉璃幻彩，碧水琉璃，
นี่ครับ buff ปุ๊บหอแก้วก็ buff ขึ้นอีกครับ
宁静如风。
เห็นปะไปแล้วครับมันจะอยู่แค่2รอบเท่านั้น
我将赐予世间最深刻的痛苦。神光护体之下，
สำหรับ หอแก้ว นะครับ โอ้โห
无人能伤我分毫。
buff ต่อเนื่องจริงๆครับหลงหลงอ่ะ
跟我一起保护大家。
เห็นปะมันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆดูจาก damage ที่เราทำก็ได้ครับเห็นปะมันตีแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าคุณสมบัติของเรามันเพิ่มขึ้นจาก หลงหลงนะครับและเขตแดงของเราโอ้โห เห็นปะ นับดูได้ว่าตอน buff กับตอนไม่ buff เนี่ย damage ที่ตีกันได้เนี่ยมันแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ แล้วมันใช้โคตรง่ายครับใช้ง่ายมากๆไอตัวโวอสรพิษมาลองให้หมดครับ เดี๋ยวนะอาจารย์ต้องเอา นารีสมุดออก
海的那边会是什么样子呢？
ใส่ตัวอะไรมาแทนดี ใส่ถังซานคอนก็ได้ แต่ถังซานคอนแหวน8อะดิ ไม่เอา ใส่ตัวไหนดีว่า โหซ้ำกับชาวบ้านเขาหมด อยากใส่เป็นตัว บัฟอะ โอ้โห มีหัวอู่อะไม่ซ้ำ หัวอู่5ไฟลุงเลยเนี่ยแต่ว่าต้องระวังเดี๋ยวมันใช้กายแท้แย่งกันครับเวลามีกายแท้เยอะเนี่ยต้องระวังนะมันในสนามมันเปิดได้แค่ตัวเดียวนะครับและเปิดได้แค่ครั้งเดียวด้วยหากว่าเปิดไปแล้วคุณไปเปิดซ้ำเนี่ยเรียบร้อย มา buff stack ดีกว่า
我便是世人恐惧的梦魇。
เขตแดนเทพธิดา94 ครับ
九宝琉璃塔真身。
มันประสานกับกายแท้ได้ดีนะเพราะว่ามันเพิ่มระยะเวลาครับเพิ่มเป็น12รอบ
小瞧我，
นี่
时光琉璃，
เปิดไปเลยครับ
涤荡尘埃。
แล้วก็ boost อีกครับ
琉璃幻彩，碧水琉璃，
นี่ boost เรื่อยๆครับ โห
宁静如风。
2รอบหมดพอดีเป๊ะๆครับ แล้วเราก็ให้กับตัวเสือ โหดอกนี้ต้องปราดครับ
神
มันก็อารมณ์ feel ประมาณนี้ครับเพราะว่า สัตว์วิญญาณตัวนี้เนี่ยมันต้องอัพของมาเยอะมาตีมันนะครับไม่ก็ใช้แหวน8มันเป็นดาบสุดท้าย แล้วเราก็ลดพลังจิตฝั่งตรงข้ามกายแท้วิญญาณยุทธปีปีตง SP ยังไม่ได้รีวิวให้เลยนะสำหรับ การเอาใช้งานนะครับปีปีตง SP อ่ะ เดี๋ยวหาโอกาสเอามารีวิวให้นะครับ ในหัวตอนนี้คลิปเยอะมากๆ ที่ต้องทำให้นะครับ อดใจรอหน่อยเดี๋ยวทยอยทำให้นะครับ อยากเห็นตัวไหนอะไรยังไงก็ คอมเมนต์ไว้นะทำหมดทุกคลิปแหละแต่ขอเวลาหน่อยนะครับโอ้โหเสือตีไม่ยั้งครับ การบูทของหลงหลงน
小瞧我，是你最大的错误。
ี่ แรงสุดๆ
绝不允许任何人伤害我的小龙。
ตัด turn ใส่เราครับโอ้โห เตะเกือบแตกนี่ เตะเป็นไง ปับป้าบ
蛛网罗布。
แมงมุมกระยุ่มหลังคาปุ่มปุ่มเรียบร้อยเสียงดี มาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับผมประกอบการนะครับอุ้ยฝั่งตรงข้ามมีแหวน8 3ตัวเราจะไหวป่ะเนี่ย แหวน8 3ตัวเลย
我将赐予世间最深刻的痛苦。
แล้วก็ตัด passive เพิ่ม
我便是世人恐惧的梦魇。我将赐予世间最深刻的痛苦。我将赐予世间最深刻的痛苦。
ไม่สามารถตัดไอ้นั่นได้ครับคือประเด็นเลยคือเราไม่สามารถตัดตัวที่มี
我便是世人恐惧的梦魇，永恒之窗。
แหวน 8อยู่ได้นะครับ
以我圣剑，
เล่นไม่ไหวว่ะ
至此终结。
มาลองสักแมตช์2แมตช์ครับอุ้ยเขาใช้สั่งซานแหวน8ด้วย ตัดเกตก่อนเลย
恶猴之怒。
แล้วก็ใช้งานเคแดน
神光护体之下，九宝琉璃塔之
ฟูลบัฟแน่นอนงานนี้ ดอกเดียวหาย แล้วก็กันไว้ก่อนครับ
跟我一起保护大家。
กันได้ทุกแบบการแหวน8ก็กันได้ครับต่อให้กลางโล่ได้ก่อนนะ คือขอแค่กลางโล่ได้ครับคือตัวอย่างมังกรขาวอะ
烧之
ความสามารถแหวน8มันก็กันได้ครับเห็นปะ ความสามารถแหวน8ให้ดีเดให้ดีแบบดีเดแค่ไหนครับเราก็กันอยู่ครับ แต่ว่าจะตีเขาตายไหมก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันกันอยู่นะครับกันอยู่
小龙，跟我一起保护大家。
ก็คืออย่างที่จารย์บอกอุ้ยติดสตันอะไรมานะ อย่างที่จารย์บอกว่ามันเป็นตัวที่ดีตรงที่มันสามารถกันได้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ไหนแบบความสามารถแบบไหนอะคือตัวอย่าง ตัวมังกรขาวกันได้ถ้าไม่งั้นเราโดน stun ไปแล้วครับ แหวน8ให้แรงแค่ไหนแต่ว่าถ้ามีโล่นี้อยู่อ่ะมันกันได้หมดเลยอ่ะนะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ มันเป็นตัวที่ดีอะครับเอาง่ายๆถ้าเรามาเจอตัวที่เป็นแหวน8แบบ <coughs> เยอะอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ หนึ่งอย่างที่จารย์ได้สังเกตนะครับก็คือ เขตแดนของเราเนี่ยถึงจะโดนข่มได้แต่เราสามารถเปิดใช้แกแท้ได้นะครับ
水流
แต่ถามว่าจะสู้แหวน8ของตัวอย่างปอไซซีอะไรไหวไหมจารย์ว่ามองว่ามันก็ยากเห็นปะอันนี้เอาให้ดูเลยครับ คือมันเป็นเขตแดนก็คือสิ่งที่เราโดนข่มได้ดังนั้นเนี่ยเขตแดนไม่ใช่เป็นสิ่งที่สามารถเปิดได้ในเวลาที่โดนปอไซซีข่มดังนั้นแหวน8ปอไซซีนะครับมันข่มเราได้เราต้องมีแหวน8ของหลงหลงมาสู้ไม่งั้นเนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับมันโดนข่มหมดอะเลยเขตแดนมันไม่สามารถเปิดได้ครับถ้าหากว่าเราโดนข่ม
我将赐予世间最深刻的痛苦。
นะครับ มันก็เป็นเพียงแค่ใช้ความสามารถเรียกกายแท้แต่เขตแดนหายเห็นไหม เขตแดนหลงหลงก็หายเขตแดนปีปีตงก็หายดังนั้นเนี่ยปอแหวน8เนี่ยเป็นอะไรที่ the best นะครับหรือปีปีตงแหวน8ก็ the best เช่นเดียวกันเลือกเปิดตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับในระหว่างที่ patch ด้วย80เข้านะมันสำคัญมากๆเพราะช่วงแรกๆเนี่ยสายควบคุมจะเป็นตัวจำเป็นในการ control เกมนะครับก็เลือกเปิดกันดีๆ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแหวน8ทางด้านของนิ่งหลงหลงนะครับบ้าดอกอาแท้วิญญาณยุทธนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีมากๆแล้วก็ใช้งานง่ายครับ boost ถือว่าดีทำ stack ได้ด้วยนะใครอยากหาเนี่ยเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บตังเก็บตั๋วกันเอาไว้นะเพราะว่ามันมาทีเดียวรวดเลยนะสำหรับเซิร์ฟนอกอะตัวละครเข้าเสร็จจิตเข้าต่อจิตเข้าเสร็จทางด้านของกายแท้เข้าต่อนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยจะต้องแบบบริหารจัดการตั๋วดีๆนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะไม่พอแน่นอนถึงแม้มันจะชนกับกิจกรรมครบรอบ2ปีเช่นเดียวกันแต่เซิร์ฟเวอร์ไทยจันว่าอาจจะไม่ชนนะครับอาจจะเข้าก่อนครบรอบ2ปีดังนั้นตั๋วเก็บกันเอาไว้เยอะๆนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เยอะมากๆในการลงแบบ3ตู้ภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ใครดูชอบใจยังไงอย่าลืมกด sub กดแล กด sub กดแลคืออะไรกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบใจยังไงก็สามารถ donation นะครับไม่ว่าจะเป็น Truewallet หรือว่าพร้อมเพย์หรือจะเป็นทางด้านของ Super Chat สนับสนุนช่อง WineNight Gamer ให้ รุยกันต่อไปได้นะครับกับความเกิดที่ถาโถมเข้ามาในไตไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ